สัจจาที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง รู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญ หลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์สิจะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตังมต้งใจจะเติมเต็มความหมายข่าราชการที่ดีมอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น สูดว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักจิที่ฉันปฏิญา